หน้าฝนมาเยือนอีกครั้ง มาพร้อมความเสี่ยงโรคภูมิแพ้ หวัด และการติดเชื้อที่ใครก็หนีไม่พ้น
เด็กเล็กภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรง เจอฝนก็เป็นหวัดง่าย
วัยรุ่นเจออากาศเปลี่ยนไว ก็เกิดอาการภูมิแพ้
คนทำงาน เครียด พักผ่อนน้อย ร่างกายอ่อนแอ
วัยกลางคน ร่างกายเริ่มอ่อนแรง ภูมิคุ้มกันถดถอย
ผู้สูงอายุยิ่งต้องดูแล เพราะโรคแทรกซ้อนมาง่าย
บี เอ็ม ไนน์ Plus นวัตกรรมจุลินทรีย์เพื่อชีวิต พัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล และบริษัทไมโครอินโนเวท โปรไบโอติก สาม กลุ่ม สิบเอ็ด สายพันธุ์ กลุ่ม Lactobacillus เอส พี Lactobacillus paracasei Lactobacillus acidophilus Lactobacillus rhamnosus Lactobacillus reuteri
กลุ่ม Bacillus เอส พี Bacillus coagulans กลุ่ม Bifidobacteria เอส พี Bifidobacterium lactis Bifidobacterium bifidum Bifidobacterium longum Bifidobacterium breve Bifidobacterium infantis
เสริมด้วยอินูลิน ช่วยการทำงานของลำไส้ และเบต้ากลูแคน หนึ่ง และ สาม เบต้ากลูแคนบริสุทธิ์สูง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นำเข้าจาก ยู เอส เอ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
หลังใช้ บี เอ็ม ไนน์ Plus เด็กวิ่งเล่นสดใส ยิ้มร่า วัยรุ่นหัวเราะกับเพื่อนกลางสายฝุ่นโดยไม่แพ้ คนทำงาน ทำงานด้วยรอยยิ้ม สดชื่น วัยกลางคนเดินกลางฝนอย่างมั่นใจ ผู้สูงอายุนั่งอ่านหนังสือในสวน หน้าตาสดใส หายใจคล่อง
บี เอ็ม ไนน์ Plus ช่วยเสริมสมดุลลำไส้ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดโอกาสเจ็บป่วยง่ายในทุกช่วงวัย บี เอ็ม ไนน์ Plus นวัตกรรมจุลินทรีย์เพื่อชีวิต ปกป้องคุณและคนที่คุณรักในทุกฤดูกาล
บี เอ็ม ไนน์ Plus Synbiotics เสริมภูมิคุ้มกัน ดูแลลำไส้ สุขภาพแข็งแรง สินค้ามีพร้อมจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อสินค้าผ่านร้านค้าออนไลน์ กดที่ตะกร้าสินค้ามุมซ้ายมือด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ